Movie for You ขอเสนอ twenty-four Hours to Life สองพันสิบเจ็ด เรื่องราวของสายลับของรัฐบาลครับที่ฟื้นขึ้นมาบนเตียงผ่าตัด พร้อมกับนาฬิกานับถอยหลังที่ฝังอยู่บนแขน เขามีเวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อทำภารกิจบางอย่าง ก่อนที่ยาพิษในร่างกายจะออกฤทธิ์แต่แทนที่จะทำตามคำสั่งครับ เขากลับเลือกที่จะทำการล่าตัวการครับที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ ซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์บู๊นองเลือดของบรรดาสายลับทั้งหลายที่ตามมา เรื่องราวจะเดือดสักแค่ไหน เรามารับชมกันเลยครับเรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่ขบวนรถขนส่งพยานสำคัญคนหนึ่ง ซึ่งคนนี้มีชื่อว่าเซราครับ และนี่เป็นภารกิจที่สำคัญมากจนตำรวจสากลต้องส่งตัวของลิน ซึ่งเป็นตำรวจมือดีมาเฝ้าติดตามเขาในภารกิจครั้งนี้ ซึ่งในระหว่างที่นั่งรถกันอยู่นั้น เซราก็ได้พูดถึงบริษัทที่เขาเคยทำงานอยู่ด้วย ซึ่งเปรียบกับบริษัทกองทัพให้ฟังแล้วก็ยังบอกอีกว่าบริษัทนี้มีเงินทุนที่หนามาก และก็มีเทคโนโลยีวิทยาการที่กว้างขวางกว่ากองทัพเยอะมาก และเงินที่พวกมันใช้จ้างเขานั้น ก็เป็นเงินจำนวนมากที่กองทัพไม่สามารถจ่ายได้อย่างเด็ดขาด แล้วรถขนส่งพยานก็เดินทางมาถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองครับ เมื่อมาถึงด่านตรวจครับหลินก็สังเกตเห็นว่าเมื่อรถมาจอดแล้วชาวบ้านก็พาลูกๆของเขาวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน และเธอก็รู้ได้ทันทีว่าจะมีการเข้ามาชิงตัวของเซรา แล้วเธอก็ได้บอกให้ทุกคนออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่มันก็ไม่ทันการครับ พวกคนร้ายที่แอบซ่อนอยู่ได้โผล่ออกมา แล้วกระหน่ำยิงเข้าไปที่รถครับ แต่พวกเขาก็พยายามตอบโต้โดยการลงมาจากรถแล้วก็ยิงโต้ตอบไปที่พวกมัน แต่ด้วยจำนวนที่แตกต่างกันเกินไปครับทำให้พวกของหลินตายเกลื่อนกลาดเป็นจำนวนมาก และในที่สุดก็เหลือเพียงแค่เธอกับเซราเพียงสองคนครับ เมื่อเข้าตาจนหลินจึงได้ชักปืนพกของเธอไปสู้กับมัน ซึ่งฝีมือของเธอนั้นถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยครับ เธอสามารถสู้กับพวกมันได้อย่างสมศักดิ์ศรี แต่จำนวนของพวกมันที่มากเกินไปก็ทำให้เธอพวกสู้พวกมันไม่ได้นั่นเอง อีกอย่างเธอก็พลาดท่าถูกพวกมันยิงเข้าไปที่มือ และเมื่อเห็นว่าต่อสู้ไปก็คงจะไม่รอด เธอเลยตัดสินใจขับรถพาเซราหนีออกมาครับ แล้วเธอก็ทำสำเร็จครับ เธอสามารถขับรถหนีพวกมันมาจนได้ครับ หนังตัดไปที่ทราวิสครับ ซึ่งเป็นทหารรับจ้างที่กำลังพักร้อนอยู่ กำลังดื่มกินกับพ่อตาของเขาที่ชื่อว่าแฟรงค์ โดยพวกเขานั้นตั้งวงกินเหล้าแล้วก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานที่ริมชายหาดครับ และเมื่อถึงเวลาที่พวกเขารอคอยทั้งสองคนก็ได้เดินไปที่ริมทะเลครับ ก่อนที่จะเอาเถ้ากระดูกเทลงไปในนั้น และเมื่อเถ้ากระดูกไปจนหมดครับ แฟรงก์ก็ได้บอกกับทราวิสว่าสองคนนั้นได้อยู่ด้วยกันแล้วล่ะ ทั้งคู่คงจะมีความสุขมากๆ และในคืนนั้นเองครับดูเหมือนว่าแฟรงก์จะสนุกจนเกินป้ายไปหน่อย เขาได้เมาจนกระทั่งลูกเขยของเขานะฮะ ต้องหิ้วปีกมาส่งที่บ้าน หลังจากนั้นทราวิสก็ไปปลีกวิเวกไปอยู่คนเดียวนะฮะ แต่เมื่อเขากลับไปอยู่คนเดียว ความทรงจำอันแสนเจ็บปวดของเขาก็ย้อนกลับมาอีกครั้งครับ ทราวิสไม่มีทางเลือกเขาจำเป็นต้องหยุดความเหงาในครั้งนี้ เขาจึงตัดสินใจตรงไปที่บาร์ครับเพื่อที่จะไปดื่มย้อมใจสักหน่อย แต่เมื่อบาร์เทนเดอร์เห็นทราวิสนั่งอยู่ในสภาพเศร้าสร้อย เขาก็ได้แนะนำให้ทราวิสเนี่ยไปดูระบำเปลื้องผ้าสิ แต่ทราวิสก็ไม่เอาด้วยครับ แล้วก็ให้เหตุผลไปว่าเขาน่ะมีลูกมีเมียแล้ว ไม่มีทางที่จะสนใจเรื่องพวกนี้อย่างแน่นอน และในตอนนั้นเองเมื่อมองออกไปที่ข้างบาร์ครับผมนะฮะ ทราวิสก็ได้สังเกตเห็นว่ามีคนท่าทางแปลกๆเข้ามาในร้านสองคน และเมื่อเห็นท่าไม่ดี เขาก็รู้แล้วว่าไอ้สองคนนั้นมันตามตัวเข้ามาอย่างแน่นอน ทราวิสก็ได้เข้าไปแอบในห้องน้ำหญิงครับเพื่อรอให้พวกมันตามเข้าไป แล้วมันก็เป็นไปตามแผนที่ทราวิสวางเอาไว้ครับ พวกมันเข้าไปหาทราวิสในห้องน้ำชายครับ และเมื่อมันเข้าไปในห้องน้ำทราวิสก็ได้ออกมาจากห้องน้ำหญิงแล้วล็อกประตูเอาไว้ ก่อนที่ผสมน้ำยาล้างห้องน้ำเพื่อ หาจุดควันออกมานะฮะแล้วก็โยนเข้าไปในห้องน้ำชายที่พวกมันทั้งสองคนอยู่ แล้วมันก็สำลักออกมาด้วยความทรมานครับ ทราวิสได้เข้าไปเห็นสภาพของพวกมันแล้ว พวกมันก็ได้ยอมรับสารภาพต่อเขาว่าจิมเป็นคนส่งพวกเขามา และเขาก็เป็นคนที่มาจากบริษัท Red Mountain นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ทราวิสนั้นทำงานให้อยู่ แล้วทราวิสก็ได้บอกกับไอ้สองคนนั้นไปว่า เขาบอกกับจิมไปแล้วว่าเขาจะมาพักผ่อน และทำไมต้องมาตามตัวเขาถึงที่นี่ แล้วทราวิสก็ได้ออกมาดื่มที่เคาน์เตอร์บาร์อีกครั้ง และในตอนนี้จิมซึ่งเป็นเพื่อนของเขาจากบริษัทก็ได้มานั่งข้างๆ และจิมก็ได้บอกเหตุผลที่เข้ามาในร้านให้ทราวิสฟัง ซึ่งเขาบอกว่าเวสเลอร์ซึ่งเป็นเจ้านายของพวกเขานั้น อยากจะขอใช้เวลาวันหยุดของทราวิสสักสองวัน เพื่อให้เขากลับมาทำงาน แล้วงานที่จะต้องไปทำนั่นก็คือให้กำจัดเป้าหมายหนึ่งคนครับ แต่ทราวิสก็ตอบปฏิเสธไป เพราะว่านี่เป็นช่วงเวลาวันหยุดของเขา แต่ว่าจิมก็ได้กล่อมแล้วก็ยื่นข้อเสนอ ซึ่งเป็นข้อเสนอที่ว่าใครก็ปฏิเสธไม่ได้ จิมบอกว่าเวสเลอร์จะให้ค่าจ้างวันละหนึ่งล้านเหรียญ เมื่อได้ยินดังนั้นทราวิสก็กำลังจะเดินหนี แล้วก็หันหลังกลับมาถามกับจิมไปว่านายสามารถต่อรองให้ได้มากสุดแค่ไหน จิมก็บอกกลับไปว่าเขาสามารถต่อรองให้มากสุดถึงหนึ่งล้านห้าแสน ถึงจากนั้นก็ทำให้ทราวิสสนใจขึ้นมาทันที แล้วก็ได้บอกกับจิมซึ่งเป็นตัวกลางไปว่า ถ้าเขาสามารถรับส่วนแบ่งจากการหักเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมได้ เขาจะยอมรับงานนี้ เมื่อจิมได้ฟังดังนั้น เขาก็ตอบตกลงทันที หลังจากนั้นครับจิมก็ได้พาทราวิสไปที่สนามบิน ซึ่งในระหว่างทางทั้งคู่ก็ได้คุยกัน จิมก็ได้บอกกับเป้าหมายให้ทราวิสได้รับรู้ ซึ่งมันก็คือเซรานั่นเอง และเขายังบอกอีกว่าไอ้นี่มันเป็นทหารรับจ้าง บริษัทเมเรสเมลเทนเหมือนกับเรานี่แหละ แต่สาเหตุที่เราต้องไปกำจัดมันนั่นก็เพราะว่ามันกำลังจะเป็นพยานให้ปากคำในชั้นศาลเพื่อที่จะเอาผิดเวสเลอร์ แล้วก็ดูเหมือนกับว่ามันจะรู้เรื่องของเวสเลอร์เยอะออกมากๆเลย และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เจ้านายของเรายอมจ่ายเงินมหาศาลเพื่อฆ่าปิดปากมันซะ และที่ต้องมาจ้างเราก็เพราะว่าทีมแรกที่เวสเลอร์ส่งไปนั้นทำงานผิดพลาด และมันก็ต้องถึงคราวของทหารรับจ้างมือวางอันดับหนึ่งอย่างทราวิส เขายังกำชับกับทราวิสอีกว่าเนื้องานมันไม่ได้ยากอะไรหรอก แต่ระวังตำรวจสากลคนนี้เอาไว้ให้ดีๆ ซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าหลิน เมื่อทราวิสได้ฟังเรื่องทั้งหมดเขาก็มีอาการชิลๆไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ เพราะคิดว่างานนี้มันไม่ได้ยากอะไร และนอกจากนั้นเขายังไม่คิดว่าหลินนั้นคือคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อกับเขาอีกด้วย ตัดภาพกลับไปที่หลินครับ เธอกำลังนอนพักรักษาตัวอยู่ และเธอก็ได้วิดีโอคอลไปหาลูกชายของเธอที่ชื่อว่าคริสโตเฟอร์ แล้วเธอก็สัญญากับลูกชายที่อยู่ฮ่องกงว่าพรุ่งนี้เธอนั้นก็จะบินไปหาลูกแล้ว แต่ไม่ทันการครับเช้าวันถัดมา คนที่ไปหาคริสโตเฟอร์ซึ่งเป็นลูกของหลินนั่นก็คือทราวิสนั่นเอง และเมื่อเปิดประตูเข้าไปก็ได้พบกับแม่ของหลิน ซึ่งทราวิสนั้นได้บอกว่าเขาเป็นเพื่อนเก่าของหลิน ซึ่งจะมาเยี่ยมเธอ แต่เมื่อพบว่าหลินนั้นไม่อยู่บ้าน เขาก็พยายามถามต่อไปว่างั้นรู้ไหมว่าหลินอยู่ที่ไหน เพื่อว่าเขาจะได้ไปเซอร์ไพรส์เธอ แต่ว่าคริสโตเฟอร์ก็ได้บอกออกมาว่าเดี๋ยวคืนนี้แม่ก็กลับมาที่นี่แล้ว ซึ่งนั่นก็เข้าทางของทราวิสครับ หลังจากนั้นเขาก็ขอดูกระเป๋าของคริสโตเฟอร์แล้วก็บอกว่าเขาตามหากระเป๋าใบนี้อยู่ ซึ่งเขาน่าจะซื้อให้ลูกของเขาอยู่พอดี แต่ไม่มีใครสังเกตเลยว่า ขณะที่ทราวิสกำลังเปิดดูกระเป๋าของคริสโตเฟอร์นั้น มือของเขาได้ฉกโทรศัพท์มือถือของเด็กชายไปแล้ว และเมื่อได้โทรศัพท์ของลูกชายหลินมาแล้ว เขาก็ได้แกะรอยที่อยู่ของเธอ ก่อนที่จะพบว่าเธอนั้นอยู่สนามบิน และเขาก็ไม่รอช้าครับได้พุ่งตรงไปที่นั่นทันที โดยเขานั้นใส่สูทและก็ปลอมตัวเป็นนักธุรกิจ ก่อนที่จะเข้าไปตีซี้กับเธอ แล้วก็ถามว่ารู้จักกับคำศัพท์ที่มีอักษร สิบเอ็ด ตัวที่แปลว่านักบุญไหม ซึ่งหลินนั้นก็ไม่ได้อยากจะคุยกับเขานะฮะ เธอจึงเลือกที่จะตอบเขาเป็นภาษาฮ่องกงไป แต่ว่าทราวิสก็ไม่ยอมแพ้ครับ เขาได้ตอบกลับเธอด้วยภาษาฮ่องกงเช่นกัน ทางด้านของหลินนั้นมันกำลังจะใกล้เวลาเช็คอินของเธอ เธอจึงได้เดินจากเขาไปเพื่อที่จะไปเช็คอินขึ้นเครื่อง และเมื่อเห็นดังนั้นทราวิสจึงได้ใช้โทรศัพท์มือถือของเขาแฮ็กเข้าไปในระบบของสนามบิน แล้วก็จัดการยกเลิก flight บินของหลินซะ ส่วนทางด้านของหลินเมื่อพบว่า flight บินของเธอถูก cancel เธอก็ไม่มีที่จะไป เธอจึงได้เดินกลับมาหาทราวิสแล้วก็บอกกับเขาว่าอักษร สิบเอ็ด ตัวที่แปลว่านักบุญมันคือคริสโตเฟอร์ แล้วยังบอกอีกว่าที่เธอนั้นรู้ก็เพราะว่านั่นมันเป็นชื่อลูกชายของเธอ และเขาก็พยายามตีซี้เธอเข้าไปอีกเรื่อยๆครับ ก่อนที่จะชวนเธอไปทานอาหารค่ำด้วยกันในคืนนี้ หลินซึ่งไม่มีที่ไปอยู่แล้ว เธอก็ตอบตกลง และเมื่อทั้งคู่ได้มาทานอาหารค่ำร่วมกัน ทราวิสก็ได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันนี้ของปีที่แล้ว เขานั้นมีลูกและภรรยารอเขาอยู่ที่บ้าน แต่นั่นมันก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว เมื่อหลินได้ฟังดังนั้น เธอก็รู้สึกเห็นใจเขาขึ้นมา เพราะว่าเธอนั้นเป็นคุณแม่ที่มีลูกเหมือนกัน และความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นก็แน่นแฟ้นขึ้นมา จนทราวิสได้ชวนเธอขึ้นเตียงในโรงแรม และก็จบค่ำคืนด้วยความโรแมนติก และเช้าวันรุ่งขึ้นครับ หลินกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ ส่วนทางด้านของทราวิสก็กำลังแฮ็กโทรศัพท์มือถือ และดูดข้อมูลของเธอมา และเขาก็ได้หยิบปืนออกมาเพื่อที่จะสังหารเธอซะ แต่เขาก็ลังเลจึงตัดสินใจที่จะเก็บปืนลงไป เพราะว่าโทรศัพท์ถูกแฮ็กข้อมูลมาได้นั้น มันบอกตำแหน่งของเซราซึ่งเป็นเป้าหมายหลักที่เขาต้องจัดการในภารกิจครั้งนี้มาแล้ว ดังนั้นการฆ่าหลินจึงไม่จำเป็นอีกต่อไป แล้วเขาก็ตัดสินใจหนีออกมาจากโรงแรมทันที และเมื่อออกมาเขาก็ได้โทรหาจิม แล้วแจ้งไปว่าเขาได้ที่อยู่ของเซรามาเรียบร้อยแล้ว ทันใดนั้นเอง หลินซึ่งตามเข้ามา ก็ได้เอาปืนจ่อไปที่เขาและสั่งให้ทราวิสหยุด แต่ทราวิสก็ได้ยิงโต้ตอบเธอ ซึ่งหลินได้แอบอยู่ข้างรถ แล้วก็ได้อาศัยจังหวะนี้ยิงเข้าไปที่หน้าอกของทราวิสสองนัด ซึ่งในตอนนั้นขณะที่เขากำลังจะสิ้นใจ ความทรงจำภายในอดีตของเขาก็ flashback เข้ามาในหัว ซึ่งมันมีความทรงจำที่เจ็บปวดที่เขาได้ฆ่าคนตามคำสั่งนาย รวมถึงความทรงจำอันหอมหวานที่เขากับลูกๆ นั้นเล่นกันอย่างมีความสุข ในขณะที่ทราวิสกำลังนึกถึงภาพในอดีต เขาก็ถูกปั๊มหัวใจขึ้นมาและพบว่าตัวเองนั้นอยู่ในห้องฉุกเฉิน และที่เขาสามารถฟื้นขึ้นมาได้นั้นก็เพราะว่าเป็นการทดสอบหนึ่งของบริษัท Red Mountain โดยที่จิมได้มาบอกกับเขาโดยตรงว่าที่พวกเขาจำเป็นต้องฟื้นคืนชีพทราวิสมาจากความตาย นั่นก็เพราะว่าเขานั้นต้องการที่อยู่ของเซรา แล้วทราวิสก็ได้บอกที่อยู่ไปเมื่อเวสเลอร์ได้ยินดังนั้น เขาก็ได้สั่งให้จิมไปจัดการเป้าหมายซะ แต่จิมก็ได้ปฏิเสธแล้วบอกว่าเขานั้นเป็นคนกลางอย่างเดียวแล้ว เขาจะไม่ฆ่าใครอีกต่อไป และเวสเลอร์ก็ได้เตือนสติว่าที่เรื่องต้องเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าจิมกับทราวิสนั้นทำงานพลาด และพวกเขาก็ต้องรับผิดชอบทำให้จิมนั้นหมดทางเลือก และเขาก็ต้องจัดการไปฆ่าเซราด้วยตัวเองครับ หลังจากนั้นครับผมจิมก็ได้มาคุยกับทราวิสแล้วก็บอกกับเขาไปว่าที่นายรอดมาได้นั่นก็เป็นเพราะวิทยาการของบริษัท Red Mountain และนายจะมีชีวิตอยู่ได้ต่อไปไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจิมก็บอกว่าเขาจะเป็นคนสงเคราะห์นายเอง เพราะว่าเขาไม่อยากเห็นทราวิสอยู่ในสภาพทรมาน ซึ่งเขานั้นจะเรียกหมอมาฉีดยาให้ทราวิสได้ตายไปอย่างสงบ แต่พวกเขานั้นไม่รู้เลยว่าทราวิสนั้นไม่ยอมตาย เขาแอบใช้มีดผ่าตัดผ่าเชือกที่มัดข้อมือของเขาเอาไว้ และเมื่อหมอโน้มตัวเข้ามากำลังจะฉีดยาเขา ทราวิสก็ได้จับหมอเป็นตัวประกัน แล้วก็ไปจัดการกับคนเฝ้ายามก่อนที่จะชิงปืนของมัน แล้วก็พยายามที่จะหนีออกไปจากที่นี่ ซึ่งลูกน้องของเวสเลอร์ก็ตามมาอย่างไม่หยุดหย่อนทำให้ทราวิสต้องไปไล่ยิงพวกมันทีละคน ขณะที่ต้องพาตัวประกันออกไปด้วย ซึ่งในตอนนั้นเขากำลังบู๊กับลูกน้องของเวสเลอร์อยู่ ภาพหลอนต่างๆก็ได้เข้ามาในหัวอย่างต่อเนื่อง เขาได้เห็นลูกชายของเขา ซึ่งนั่นทำให้ทราวิสตกใจเป็นอย่างมาก และหมอก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าอาการภาพหลอนนั้นเป็นผลจากยาที่ฉีดเข้าไปในตัวของทราวิส และทราวิสก็ได้เรียกสติของตัวเองคืนมา และเอาปืนจ่อหมอ แล้วก็บอกกับเธอไปว่า วันนี้เขาทำพลาดอย่างหนึ่งนั่นคือเขาไม่ได้ฆ่าผู้หญิงที่เขาควรจะฆ่า ก่อนที่จะบอกว่าอย่าให้เขาทำผิดเป็นครั้งที่สองอีกเลย ซึ่งเขาตัดสินใจจะไว้ชีวิตของหมอนั่นเองครับ และเมื่อทราวิสเหลือเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาก็ตัดสินใจจะแก้ไขข้อผิดพลาดในอดีต ซึ่งในตอนนั้นเซราก็กำลังอัดคลิป สภาพวีรกรรมทั้งหมดของเวสเลอร์ โดยเขาได้บอกว่าเรื่องเลวร้ายที่บริษัทเรดม u เทนมันทำนั่นคือการจับคนไปทดลอง และเขาก็พบศพจำนวนมากที่ตู้คอนเทนเนอร์ของบริษัท ซึ่งผู้คนเหล่านั้นก็เป็นคนที่ถูกผ่าตัดแล้วก็นำไปทดลอง ซึ่งบริษัทก็ให้เงินจำนวนหนึ่งมาปิดปากเขา แต่เขารู้สึกว่าการที่บริษัททำอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายเกินไป แล้วมันก็เกินกว่าที่เขาจะรับได้ เขาเลยออกมาเปิดโปง ซึ่งมันทำให้คนเขาโดนจากบริษัทตามล่าอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนเลยครับ และระหว่างที่เขากำลังสาธยายอยู่นั้นก็มีกระสุนปริศนายิงเข้ามาในห้องที่กำลังอัดคลิปกันอยู่ กระสุนปืนถูกยิงเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อนเลยครับ และนั่นก็เป็นฝีมือของจิมนั่นเอง ซึ่งเขาได้อยู่ตรงอาคารฝั่งตรงข้าม แล้วก็เอาปืนสไนเปอร์ยิงเข้ามาในห้องนั่นเองครับ เมื่อเห็นดังนั้นครับหลินก็เลยบอกให้ทุกคนเลยหลบลงไปกับพื้นครับ แต่มันก็ไม่ทันการแล้วครับ จิมยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่องจนลูกน้องของเธอตายไปเป็นจำนวนมากครับ และเมื่อสถานการณ์ได้เปรียบจิมก็ได้สั่งให้ลูกน้องของเขาขึ้นไปบนอาคารเพื่อจัดการทุกคนให้สิ้นซาก ซึ่งในตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่หลินกับเซรา เธอพยายามเอาตัวรอดจากลูกน้องของจิมครับก่อนที่จะกระโดดออกไปตรงชั้นล่าง และในตอนนั้นเองขณะที่เธอกำลังจะขึ้นรถเพื่อหลบหนีไป เธอก็ได้ถูกดักโดยลูกน้องของจิมครับ ซึ่งมันเอาปืนมาจ่อเธอไว้ ซึ่งในตอนนี้ทราวิสก็ได้ขับรถพุ่งชนตรงไปที่พวกมันทั้งสองคน ซึ่งหลินเมื่อเห็นดังนั้นเธอก็ตกใจมาก เพราะว่าคิดว่าเขานั้นได้ตายไปแล้ว ก่อนที่เธอจะกระโดดขึ้นไปในรถ แล้วก็สั่งให้ทราวิสเนี่ยขับรถพาเธอหนีออกไป ซึ่งในตอนนั้นพวกของจิมนะฮะได้ขับรถไล่ล่าพวกเธอ ก่อนที่จะยิงไปที่รถของทราวิส ซึ่งหลินก็พยายามใช้ปืนยิงโต้ตอบพวกมัน ก่อนที่จะโชคดีมีรถของตำรวจมายุ่งด้วยครับ และเธอก็อาศัยจังหวะนี้ยิงไปที่รถของพวกมันจนรถของพวกมันเสียหลัก และเมื่อสถานการณ์เริ่มจะดีขึ้นทั้งสามคนก็เริ่มสบายใจขึ้นมากครับ เพราะว่าสามารถสลัดพวกที่ตามมาได้หมดแล้ว และในขณะนั้นเองก็มีกระสุนปริศนาพุ่งตรงเข้าไปที่หน้าอกของเซรา และเราก็พบว่านั่นเป็นฝีมือของจิม เขาเอาปืนสไนเปอร์นะฮะยิงลงมาจากสะพานทำให้ทราวิสต้องจอดรถทันทีเพื่อดูอาการของเซรา และเมื่อดูบาดแผลของเซราครับ ทราวิสก็มั่นใจว่าเขาคงจะไม่รอด ซึ่งมันก็คงเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าในที่สุดเซราก็ขาดใจตาย แต่เมื่อในมือของเขาได้กำ memory card เอาไว้ ซึ่งมันก็เป็นการ์ดที่บันทึกคำให้การของเขาทั้งหมด ที่เขาสามารถเอาผิดกับเวสเลอร์ได้ครับ ส่วนทางด้านของจิมนั้นเมื่อเขาได้สังหารเซราลงไปแล้ว เขาก็คิดว่างานนี้เขาคงจะจบลงเพียงเท่านี้ ก่อนที่จะพบว่าข้างในกล้องอัดวิดีโอนั้นไม่มี memory card อยู่ทำให้เขาโมโหมาก และเมื่อยังไงก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เขาจึงใช้มาตรการขั้นสุดท้าย โดยเขาสั่งให้ลูกน้องนั้นไปจับตัวของลินมา เพื่อที่จะใช้เป็นข้อต่อรอง และจิมก็ได้โทรศัพท์และก็ขอคุยกับทราวิสก่อนครับ ก่อนที่จะบอกว่าตอนนั้นเขาจับตัวคริสโตเฟอร์มาเรียบร้อยแล้ว และถ้ายังไม่อยากให้เด็กคนนี้เป็นอะไรไป ต้องเอา memory card มาแลกเปลี่ยนครับ และเมื่อลินรู้ว่าลูกของเธอถูกจับตัวไป เธอก็เข่าอ่อนทันทีครับ ก่อนที่ทราวิสจะเข้าไปให้กำลังใจเธอ และก็บอกกับเธอว่าเขานั้นจะช่วยเอง โดยเขานั้นได้พาเธอไปที่บ้านของตัวเองเพื่อที่จะวางแผนกัน และเมื่อกลับมาถึงบ้านครับทราวิสก็ได้อาวุธของเขาเพื่อเตรียมพร้อมในการจัดการเจอกับพวกของจิมนะฮะ ก่อนที่เขานั้นจะเดินทางไปหาอาม่าซึ่งเป็นเพื่อนที่เคยเป็นทหารเหมือนกันกับเขาก่อนที่ทราวิสจะได้บอกความจริงกับอาม่าว่าจริงอยู่ที่บริษัท Red Mountain อาจจะช่วยชาวบ้านมามากแต่มันก็จับตัวชาวบ้านไปทำการทดลองเหมือนกันแล้วอาม่าเมื่อได้เห็นธาตุแท้ของบริษัท Red Mountain เขาก็รับปากกับทราวิสว่าจะเป็นคนช่วยอีกแรงหนึ่งซึ่งในตอนนั้นเองคนของจิมกำลังจะเคลื่อนย้ายคริสโตเฟอร์เพื่อทำการต่อรองครับแต่ทว่าทราวิสก็รู้ทันแผนของพวกมันก่อนซึ่งเขาอยู่บริษัทนี้มาเขารู้ว่าพวกมันจะทำอะไรโดยทราวิสนั้นได้ขับรถมาดักเอาไว้และเมื่อขบวนที่ขนคริสโตเฟอร์เห็นว่าทางนั้นไม่สามารถไปได้นะครับเขาจึงต้องตัดสินใจขับผ่านหมู่บ้านซึ่งหมู่บ้านนั้นก็เป็นหมู่บ้านของอาม่าครับซึ่งเมื่อขับผ่านหมู่บ้านก็พบกับทราวิสและหลินนั้นได้ยืนรอพวกเขาอยู่แล้วซีนะครับซึ่งเป็นนักฆ่าของบริษัทได้ลงมาจากรถเพื่อมาคุยกับทราวิสทราวิสก็ได้ยื่นข้อเสนอกับเขาไปว่าเขามีเงินอยู่ในกระเป๋าเยอะมากให้เอาเงินไปและเอาเด็กทิ้งไว้ที่นี่แต่ว่าซีก็ไม่ยอมเมื่อได้ยินดังนั้นอาม่าเลยเป่าปากเรียกทุกคนในหมู่บ้านให้ออกมาล้อมตัวของพวกมันเอาไว้และในตอนนั้นเองทราวิสก็ได้เข่าอ่อนล้มลงไปกับพื้นครับเนื่องจากฤทธิ์ของยาที่ถูกฉีดเข้าไปในตัวเมื่อซีเห็นดังนั้นก็เลยจะฆ่าทราวิสทิ้งซะแต่ว่าอาม่าได้ยิงไปที่มันซะก่อนจนมันตายลงไปหลังจากนั้นคนของบริษัทและคนในหมู่บ้านนะฮะก็ต่างมาเผชิญหน้ากันครับแล้วคนของบริษัทก็ได้ขับรถที่มีคริสโตเฟอร์หนีออกไปและคนในหมู่บ้านก็ได้หยิบปืน อาร์ พี จี ยิงเข้าไปที่รถคันนั้นจนรถที่บรรจุคริสโตเฟอร์อยู่ระเบิดออกมานั่นทำให้หลินตกใจเป็นอย่างมากกับภาพที่เห็นตรงหน้าแต่ทราวิสก็ได้บอกกับเธอว่าคริสโตเฟอร์ไม่ได้อยู่ในรถคันนั้นหรอกเพราะมันเป็นแผนหลอกเพราะว่าคนสำคัญจะไม่อยู่ในรถคันหลังสุดก่อนที่เขาจะขับรถไปดักรถของบริษัทนะครับแล้วก็จัดการชิงตัวคริสโตเฟอร์กลับมายังอ้อมกอดของแม่จนได้นะฮะแล้วหลังจากนั้นหลินก็ได้บอกกับทราวิสว่าเราต้องพาทราวิสไปที่โรงพยาบาลแต่เมื่อเขานั้นก้มดูเวลาที่แขนของตัวเองก็พบว่ามันเหลือเวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงครับและคิดว่าถ้าไปโรงพยาบาลก็คงจะไม่ทันการและเขาจะแก้ไขในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดเป็นครั้งสุดท้ายทราวิสบังคับให้คนของบริษัทครับขับรถพาเขาไปที่บริษัทครับและระหว่างทางเขาก็คิดว่าลูกกับเมียของเขาถูกฆ่าตายก็เพราะว่าเขาทำงานให้กับเวสเลอร์ซึ่งคนที่รับขับนั้นก็คือลูกและเมียของเขานั่นเองและในระหว่างทางนั้นก็ทำให้เขาแค้นเป็นอย่างมากครับและเมื่อรถมาจอดที่บริษัทเขาก็ไล่สังหารทุกคนไปเรื่อยๆซึ่งทราวิสเมื่อใกล้ตายก็ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเขาได้ขับรถพุ่งชนเข้าไปในบริษัททางด้านของเวสเลอร์ครับได้สั่งให้ลูกน้องของเขาไปจัดการพ่อตาของทราวิสแต่ว่าแฟรงค์เนี่ยได้รู้ทันครับเขาได้เปิดวิทยุในห้องน้ำซึ่งหลอกให้พวกมันคิดว่าเขาอยู่ในห้องน้ำก่อนที่เขาจะออกมาเอาปืนลูกซองยิงพวกมันจนตายลงไปส่วนทางด้านของทราวิสครับก็ใช้กลยุทธ์เดียวกันกับพ่อตาเขาหลอกให้ลูกน้องของจิมเข้าไปดูที่รถครับซึ่งเขาได้ติดระเบิดเอาไว้และพวกมันเข้ามาเขาก็ได้กดระเบิดจนลูกน้องของจิมตายเป็นจำนวนมากครับเวสเลอร์เนี่ยได้ส่งคนเข้าไปจัดการกับทราวิสมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ไม่คณามือเขาเลยครับส่วนทางด้านของจิมเขาก็นั่งลงแล้วก็จิบเหล้าอย่างทำใจครับและเขาก็ยังบอกอีกว่าไม่มีใครหยุดชายคนนั้นได้หรอกแล้วทราวิสก็ได้โผล่เข้ามาในห้องครับซึ่งในตอนนั้นในห้องก็เหลือเพียงแค่จิมกับเวสเลอร์เวสเลอร์เนี่ยเมื่อคิดว่าตัวเองยังไงก็ตายครับจึงได้บอกความจริงกับทราวิสไปว่าเขานั้นเป็นคนสั่งให้จิมไปฆ่าลูกและเมียของทราวิสเองและจิมก็ยอมรับออกมาว่าเขาเป็นคนทำจริงๆก็เพราะเวสเลอร์ไม่อยากเสียมือดีอย่างทราวิสไปซึ่งเขาก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปมากๆแต่ทว่าทราวิสก็ยังไม่ได้ทำอะไร เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเขาก็หมดลงครับ เขาก็สิ้นใจลงไปตรงนั้น ส่วนจิมเขาก็ได้สานต่อแผนการของทราวิสครับ เขาได้โทรไปยกเลิกลูกน้องที่สั่งให้ไปตามล่าตัวหลินครับ แล้วก็ได้ถือปืนเข้าไปหาเวสเลอร์ ซึ่งในตอนนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้บุกเข้ามาพอดี ตำรวจได้เห็นจิมเอาปืนจ่อหัวของเวสเลอร์ก็สั่งให้เขาวางปืนลง แต่จิมตัดสินใจที่จะลั่นไกเข้าไปที่หัวของเวสเลอร์ นั่นก็ทำให้เขาถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญฆาตกรรมในทันที ซึ่งทำให้ทุกคนต้องตายลงไป และตอนที่ทราวิสกำลังจะตายนั้น เขาก็ได้นึกภาพเขาและก็ลูกที่กำลังเล่นกันอย่างมีความสุขครับ ก่อนที่เขาจะฟื้นขึ้นมาจากความตายอีกครั้ง แล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง twenty-four Hours to Live สองพันสิบเจ็ด ครับ เรื่องราวของนักฆ่าที่โดนยิงตอนทำภารกิจ แต่เขากลับทำให้ถูกฟื้นคืนชีพครับเพื่อถามข้อมูลบางอย่าง แต่เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วก็จะกำจัดเขาทิ้งนะฮะ แต่ก็ไม่สำเร็จ แต่ด้วยความแค้นนี้ครับเขาได้ตามไล่ล่าจัดการกับผู้ที่ทำกับเขา จนเกิดการบู๊นองเลือดครั้งใหญ่ กับการไล่ล่าอย่างไม่หยุดพัก เพราะว่าเขามีเวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งหนังเนี่ยทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ เข้มข้นดุเดือดและลุ้นจะเอาใจช่วยตัวเองอย่างสุดขีด ใครที่ชื่นชอบหนังแนวตื่นเต้นตามล้างแค้นนี่เป็นอีกเรื่องที่ไม่ควรพลาดครับ และสำหรับวันนี้ทางเราทีมงาน Movie for You และก็นักพากย์นะครับ ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ